ไปค่ะ แพ็คผ้ากัน แพ็คผ้า แล้วก็อะไรนะ พับผ้าแพ็คส่งออเดอร์ นี่ ไปค่ะ ชิ้นใหญ่มาก
สัตว์มึงจะโดนทำควยอะไรวะเหี้ยโดนไฟกินข้าวกินปลาเมื่อไงสัตว์
ดู หลบไปทางโน้นหน่อยเนาะ หลบไปทางหลังหน่อย
โอดิโอหรอ
อันนี้โอ้โห ชิ้นใหญ่มาก
ขอฟังเสียงนาฬิกา
นี่ ผ้าทอฟฟี่นะคะ ตอนนี้ผ้าทอฟฟี่ขนาดตัดเสื้อผ้าได้ ชิ้นใหญ่มากครับ ใหญ่เกิน อันนี้เพิ่งไปมาเมื่อวานนะคะ ขายกิโลชิ้นใหญ่ตัดเสื้อผ้าได้นะ สวยมาก ลงไปหยิบกรรไกรไอ้นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ ชิ้นใหญ่มากค่ะทุกคน สีดำ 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 สีลายโบ
พูดจาอะไรระวังปาก
เนี่ยค่ะ ขายยกมัดยกเซตแบบนี้ ขายเป็นเซตเป็นมัดเป็นเซตค่ะไล่ อันนี้ขนาดทำของเด็กได้นะคะ รอแพ็คเหมือนกัน รอแพ็ครอพับรอส่ง
แอร์คือลูกสาวที่พลัดพรากจากฉันมาหลาย
ลายโบสวยๆค่ะ ทำการรื้อทำการ รื้อการอะไรนะ การพับนี่ลายนี้ก็สวยนี่ อันนี้จะเป็นลายริ้วนะคะ ลายริ้วเขาเรียกลายริ้วผ้าทอฟฟี่ตัดเย็บเสื้อผ้าเด็กผู้ใหญ่ได้ค่ะ
แกสองคนแม่ลูกชื่อถูกแบนออกจากบริษัทของฉันทุกคน
ชิ้นใหญ่
นี่ไม่เป็นไรนะลูก
พับก่อน พับยากสักหน่อย
อย่าลืมสิว่าสามีเนี่ยก็เป็นมือขวาของมหาเศรษฐีท่านหนึ่ง เราได้แล้วพี่จะโทรหาเขา
หนูหลบไปนั่งตรงนั้นได้ไหมลูกไม่ต้องใช้พื้นที่หรอ ว่าสิได้ มันนี่แต่ละบาทมันเป็นง่ายๆนะคะ ครับครับครับ ชิ้นใหญ่ขนาด3 เมตรขึ้น เห็นร้านอื่นเนาะมาว่าให้มันก็ขายกันอยู่130 บาทนะคะ ชิ้นประมาณเนี้ยกิโลละนะอันนี้ร้อยเดียวพอนะคะ อันนี้ร้อยเดียวพอ ใหญ่มาก นี่ ใหญ่สวยค่ะ อันนี้ขนาดประมาณ3 เมตรขึ้น ชิ้นเนี้ย ชิ้นใหญ่3 เมตรขึ้น ลายริ้วดำ ดำขาว พื้นดำขีดขาว สวยมาก พับแล้วก็จะแพ็คแบบนี้ค่ะแต่ละวัน แต่ละวันแต่ละ day ก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปตอบแชทลูกค้าพับเสร็จแล้วก็ไปโพสต์ แล้วก็จะไปตอบแชทลูกค้าว่าลูกค้าแบบนี้แบบนี้นะ เบาๆเสียงแม่หน่อยแม่อัดคลิปอยู่
โอ้โห
อัดคลิปอยู่ลูก เนี่ย
เอาไม่สบายอยู่ด้วยหรอ
นี่ ลายริ้ว
เอาเปิ
ทำชุดได้นะคะ
ดวงนี้อีกรอบหนึ่งด้วยกลัวเจ้าของไม่ได้ยิน
ชิ้นใหญ่
คือเขาก็ต้อง น่าตอกมากเขาก็ต้อง ทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายมา
ชิ้นนี้ประมาณ3 เมตรใหญ่มาก
เกลียดเสียงสวดมากนะ
ขายเป็นกิโล
โอ้ยหนักมาก
จะทำไปจนหมดนะคะทำแพ็คแล้ว
ผมเคยกด follow เขาไปแล้วคนนี้
ก็จะโพสต์แล้วก็จะ
หรือกูกดชอบเปล่าวะ
ลูกค้าสนใจก็
สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะครับคุณ
สอบถามได้นะคะ
ลูกค้า
ชิ้นใหญ่แต่เย็บเสื้อผ้าได้นี่ประมาณ3 เมตร
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมาการงานดีความรักเลิศนะครับ
3 เมตร โดย ราคาไม่แรงนะคะไม่แรงขายชั่งกิโล
ไป
ใหญ่ ใหญ่จริงอะไรจริงแต่เย็บเสื้อผ้าได้นะคะ
เฮ้ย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 
ทำเมก็ได้ประมาณ2 ชุดถ้าเป็นชุดกะ2 ชุดเนาะ ของเด็กก็ได้หลายชุดอยู่นะแต่ถ้าเป็นกางเกงเลยหรือเสื้อเลยก็ได้เยอะอยู่นะคะ
เอาดีๆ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  เอาดีๆชนหมัดกันเพื่อนเอาดีๆ
อันนี้สีน้ำตาล สวยเนาะกล้องก็ไม่ค่อยชัด
เห็นสวยหน่อยเห็นขาวหน่อย
สวย
เมื่อมีอาการปวดประจำเดือนใช้แอมเมลโยโกโยโก
ได้3 สีแล้ว
ประจำเดือนมา
อันนี้ก็สวย ผ้าทอฟฟี่
ชนหมัด
ทำกางเกง
จากผู้ประสบเหตุกลายเป็นผู้ประสบภัยอะ
ตกใจประตูลายเบอร์รี่ ตัวนี้ลายเบอร์รี่สวยมาก
เฉียด
เบอร์รี่
งานเข้าบ้านได้ไงเนี่ย
กูไม่ขับมอเตอร์ไซค์เหมือนพวกมึง สกอย มอไซค์ของพวกมึงกูจะไปยามาฮ่าฮอนด้า
นโบทเอาจริงๆอ่ะคือผมกับนโบทนี่ไม่เคยคุยกันนะแล้วก็เราก็ follow กันนโบทครับผมว่าคลิปวิดีโอนี้จะให้นโบทได้ดูแน่ๆเพราะต้องมีคนส่งให้นโบทนโบทฟังผมนะนโบทโคตรเหมือนพี่เอกชัยเลย
ดูเครื่องไหนนะ ดูทั้งคุมดูทั้งอะไร ทั้งคอม
เหมือนในร่างหอแถวแตกนโบทเจมดดำ
ชิ้นนี้ก็สวยเป็นเบอร์รี่ค่ะพับเสร็จแล้วก็
โอ้สนุกเหมือนมากนะอันนี้ไม่ได้กวนตีนนะนะคือเขาโบทและรักนะแต่ผมว่าวันใดที่
ทำการวาง
เจมดดำแกไม่ว่างเนี่ยผมว่าน้าแสดงแทนได้เลย
มอไซค์กูคูโบต้า แล้วกูก็ไม่ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มเหมือนพวกมึง น้ำยาปรับผ้านุ่มพวกมึงซื้อมาแช่ผ้าใช่ไหม กูซักผ้าเสร็จน้ำยาปรับผ้านุ่มกูกินเลยสีผ้ากูเลยไม่ซีดเหม็น
ครับ เจมดดำ เฉียบจะเป็นลม
สวยๆค่ะ
จะเป็นลม
โอเค นี่จ้าพับเสร็จแล้วก็เป็นประมาณนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการกดรับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปแพ็คผ้าค่ะ สวัสดีค่ะ